กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง ArmRangers นะครับผม อ้าววันนี้ผมก็จะมารีวิว อ่า บอสกล้อง โดรนนะครับ เป็นตัวใหม่ที่ผมเปิดได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่าผมเปิดได้ตัวที่เท่าไหร่นะครับ ก็สาหัสไปเยอะเหมือนกันนะ เรามาดู skill ที่หนึ่งกันเลยดีกว่า skill ที่หนึ่งของเขานะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของพรรคพวก แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ skill นี้ ไม่รู้ว่า buff กว้างเท่าไหร่นะครับ แต่ผมสังเกตมาประมาณสัก สามร้อย สัก สามร้อย สามร้อยห้าสิบ นะครับ อ่ะ อันนี้คือผมแบบคาดเดาเอาไว้นะครับ ส่วน skill นี้เอ่อ cooldown ประมาณสัก เอ่อ มันเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ skill ที่หนึ่งออกเอ่อ skill ประมาณ สิบสอง วิ skill ที่สองออก เก้า วินะครับ อ่ะ skill นี้ออก สิบสอง วินะครับ ผมแดงนะครับ ส่วน skill ที่สองนะครับ ก็ยกเลิก อ่าภาวะอมตะของศัตรู ห้า วินะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย สามพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบของศัตรูนะครับ หรือว่าของฝ่ายตรงข้ามเรานี่แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ไอ้คำนี้มันคืออะไรนะครับ อาจจะเป็นแบบเอ่อ มาใหม่หรือเปล่า ความสามารถมาใหม่นะครับ อ่ะ ไปห้าวินะ ส่วน skill นี้มีลึกประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย นะครับ มันมีแอบข้างข้ามอยู่นะครับ อ่ะ มาดูเอ่อ ค่า status นะครับ พลังชีวิตไม่ max นะครับ ก็ประมาณเอ่อสองล้านเก้านะครับ แล้วก็พลังเวทโจมตีนะครับ ประมาณ เก้าแสนนะครับ ก็ก็ damage แรงอยู่อะแต่ว่า ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ว่ามันข้อเสียเยอะหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนระยะโจมตีนี่ก็ไกลอยู่นะ สามร้อยสามสิบห้า นะครับ ก็ไม่ถือว่าแย่ แย่ดิไม่ใช่ว่าแย่ <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ หลบ skill ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หลบ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้าน skill ประมาณ เจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็เอ่อระยะเวลาสร้าง ranger ใหม่นะครับ ก็พวกตัวใหม่ๆนะจะประมาณ สิบสาม วินะ ส่วนตัวเก่าเหมือนโคนี่อามาเทราสึพวกเอ่อบาวโยมินะครับ ก็จะประมาณ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนแรกก็ใช้กลางๆนะครับ ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เดือนนี้ก็มี buff เอ่อลดเวลาการผลิต ranger สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดแร่ธาตุสร้างเอ่อสร้างสร้าง ranger สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลดแร่ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง อ่ะ เอ่อ มาดูความสามารถเก้าดาวกันนะครับ ความสามารถแรกก็คือฟื้นพลังนะครับ ก็แน่นอนครับตายแล้วฟื้นขึ้นมาเลือดก็จะเหลือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตายแล้วเกิดใหม่นะครับ ได้แค่ครั้งเดียวนะ ส่วนเอ่อต่อต้านการเปลี่ยนสภาพนะครับ แบบเอ่อถ้าเรามีเจอเจมมืดใช่ไหม เราได้ความสามารถนี้ใช่ไหมครับ ก็จะประมาณว่าเจมมืดจะแช่เราไม่ได้นะครับ คือเรามันจะต่อต้านหมดเลยนะครับ อ่ะ ส่วน skill ที่สามนะครับก็ศัตรูใช้แร่เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน หน่วยเลยนะครับ ตัวนี้ก็เอามาเล่นแบบตัดแร่เพิ่มแร่ได้เนี่ยได้เลยนะครับ ไม่ถือว่าแย่ แย่ไม่ใช่ว่าแย่ อ่านะครับ ส่วนความสามารถใหม่นะครับ ขีปนาวุธเมื่อออกปฏิบัติการนะครับ ก็จะเร็วขึ้นนะครับ อ่า พอตัวนี้ปล่อยออกมาใช่ไหมครับ ก็ขีปนาวุธก็จะเร็วขึ้นยิงเร็วขึ้นนะครับ อ่า ส่วนผมอยากได้ชิ้นนี้มากนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ เอ่อ ส่วน skill นี้ก็ตัดแร่ครับ เอาไปเล่น combo จระเข้บุดุริยางค์ เอ่อ บาวไฟนะครับ อ่ะ ก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับ ถ้าตัวนี้ตายก็จะแร่ของเราก็จะกลับคืนมานะครับ ก็จะไม่เสียไปให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เกียร์ที่ผมใส่นะครับ ก็ไม้กระทาแห่งเกียรติยศนะครับ ก็เป็นสายฟรีเลยนะ อ่ะ ระยะเวลาที่สร้าง ranger ก็จะลดน้อยลงหน่อยนะครับ ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด เลยนะ เอาเรื่องอยู่ ส่วนเกียร์นี้ผมไปถอดให้ เอ่อ ไปถอดของ เอ่อ โอลิเวอร์เลยนะครับ ลงทุนมาก แล้วเอามาใส่ให้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าผมเล่นจริงแล้วตัวนี้มันบางนะครับ อ่ะ แล้ว อ่า ให้มันหลบ skill บ้าง ต้าน skill บ้างนะครับ แล้วก็เกียร์กระเป๋า ห้า ดาวนะครับ ก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยนะครับผม อ่ะ อ่า ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็จะรีวิว อ่า ในคลิปต่อๆไปนะ เพราะว่าผมมีเกียร์ชิ้นนี้แล้วครับ โอ้โห น่าสนใจมากเลย ถ้าได้ตัวก๊อปปี้มานะ โอ้โห มันจะสน น่าสนใจมากๆเลยนะครับ อ่ะ skill ของเขาก็ประมาณนี้เลยนะครับ ยกเลิกอมตะนะครับ แล้วก็ชะงักถุย ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเพิ่งเข้าเรื่องตัวนี้นะครับ ไปเข้าเรื่องตัวนี้ก่อน อ่า ประมาณนี้นะครับ ภาพรวม นี่นะครับ บอสผู้กำกับ อ่า ชื่อดังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ บอสกล้องโดนนะครับ อ่ะ ไปรีวิว เอ่อ ใน stage หลักก่อนเลยว่า skill ข้ามหลังแค่ไหน มีความแม่นยำหรือเปล่านะครับ ดีไหม อ่ะ เราจะไป อ่า ทดลองกับด่านนี้ก่อนเลยนะครับ ที่ผมจัดไว้นี่ตัวเดียว อ่ะ ไปดูกัน นี่แรกก็จะใช้ประมาณเก้าร้อยสามนะครับ ถ้าหมดเดือนนี้ไปก็จะประมาณสัก พันสอง พันสาม นะครับ นี่ skill buff หน้าป้อม buff ไม่ช้ามากนะ แต่ว่าผม อืม มันก็ช้าอยู่นะ อ่ะ ออก skill หน่อยยิง โอ้โห นี่นะครับ ลึกอยู่นะ แล้วก็ตาย แล้วก็เราก็จะได้แลกกลับคืนมาครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ หลบ skill ด้วยนะ buff ปุ๊บ แล้วก็ตายปั๊บ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ damage ก็ อุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ หนักอยู่นะ หลบ โอเค ตาย ก็จะประมาณนี้นะครับ ความลึกของ skill นะครับ ก็ยิงปึ้ง ก็ประมาณนี้นะ ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย นะครับ มีคันข้าม แล้วก็ skill เงื้อง่างไหม มาดูกันก่อน อ่ะ เงื้อง่างหรือเปล่า ฟึบ ยิง เปิง อืม เงื้อง่างอยู่นะ นิดหน่อยนะครับ ประมาณ สามสี่ วิเลยนะ อ่า นี่เคลื่อนที่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะวิ่งแบบ เอ่อ เข็นเก้าอี้นะครับ เอาเก้าอี้แล้วก็วิ่ง น่ารักมากเลยนะครับ อ่ะ เราไปเจอด่านนี้บ้างเลยดีกว่านะครับ ด่านนี้ก็จะโหดขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ อ่ะ สี่ร้อยห้า นะครับ ด่านนี้มาทดสอบว่ามันจะลึกแค่ไหนนะครับ skill อืม โอเค โอ้โห ตาย โอ้โห เรียบร้อย ยังไม่ได้ดู skill เลย เอาตายซะแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ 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 ที่จริงเราควรเอาตัว เอาตัวโอลิเวอร์ไปถึกให้นะครับ จะได้ตายยากๆนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ลองก่อน ลองก่อน ปึ๊บ อ่ะ โอ้โห โอลิเวอร์กำลังจะชกจะตายแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรนะ ไป พี วี พี เลยดีกว่าครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาใน พี วี พี ซะแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็ เอ่อ ลีกของผมก็จะอยู่ประมาณทองสามนะครับ อ่ะ ไปลุยกันเลยดีกว่าว่าจะตัวนี้จะโหดหรือเปล่า จะพาขึ้นลีกไหนนะครับ อ่ะ รีไปก่อนนะ ผมก็ไม่สู้นะครับ อ่า มีตัวบินผมก็ไม่เอานะครับ รีไปยาวๆจนกว่าจะเจอทีมที่ผมจะสู้ไหวนะครับ อ่ะ รีไป รีไป โอเค รีไป <laughs> โอตัวบิน โอ้โห ถ้าไม่มีตัวบินผมชะ ผมสู้เลยนะ ไม่ใช่กำลังจะพูดว่าชนะดิ ผมว่าจะสู้อยู่นะครับ อ่ะ รีไป รีไปอีก ตัวบินผมไม่เอานะ รีไปยาวๆ จระเข้ ตอนนี้ก็มีอ่า โหวตนะครับ ให้โหวตเป็นตัวเก้าดาวกันนะครับ ทุกคนเอ่อเลือกตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้ล่างกันด้วยนะครับ ว่า เอาตัวไหนกันนะครับ ส่วนผมเอาน้องอ่า อ่าเซลลี่หน้าไม้นะครับอ่ะทีมนี้ ผมโหวตให้เซลลี่หน้าไม้เป็นเก้าดาวนะครับ เพราะว่าผมชอบส่วนตัวนะครับ เพราะว่าน้องแบบ มีเอ่อเพิ่มแร่นะครับ อ่ามา มาดูกันว่าจะโหดสักแค่ไหน อ่าหน้าเบ้ไปแล้วหนึ่งตัว โอ้โหบากิต่อย โอ้โห หาย อ่า สตัน ปึ๊บปึ๊บโอเค ยิงหน่อย ยิงหน่อย บอสยิงหน่อย เอาบอสออก skill บอสกำลังจะยิง โดนลูกไฟขัด จะได้ยิงหรือเปล่า ออก skill รัวๆเลย เอาบอส อุ้ยโดนบากิเขาซัดมานะครับ นี่โดนฉีบมาแล้วยิงเข้าไป โอ้โหบอส โอเคยังไหว จะไหวหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย skill มันเงื้อง่างนิดหน่อยนะครับ ก็เลยแบบช้ายิง โอเค มีตาย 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 มีตายให้เห็นอยู่นะครับ โอเคนะ อ๋อ ยิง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  โอ้ ออกแต่ skill หนึ่งอย่างเดียวเลย โอ้โห พระเจ้า ยิงเข้าไปแล้ว โอ้ก็แบบไม่ส่งผลกระทบให้บากิตายเลยนะครับ แต่ว่าบากิด้วยกันเองเนี่ยตีกันตายนะครับ อ่ะ เขาแช่แล้วก็โลอมตะนะครับ อ่ะ ยิงหน่อย ยิงหน่อย โดน ยิงหน่อย โดน โอ้ไม่ยิงเลยอะ แต่ตัวนี้ออกมาพึบพับเลยนะครับ ก็เรียบร้อยชนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปตอนต่อ โอ้โห มีโทวะ ผมไม่เอานะ ไม่อยากเสี่ยงนะครับแบบโทวะ โหดมาก เออ ทีมนี้เหรอ อ่ะ ลองดู มีตัวก๊อปปี้ด้วย มีตัว reset ด้วยนะครับ อ่ะ ลองดูนะ ถ้าทีมนี้ไม่ไหวก็ ก็จะพอแล้วนะครับ อ่ะ อุ้ย ไก่ เป็ดไม่ใช่ไก่ โอ้โห คือติดคีนัดเดียวคือ น้องเห็ดเราตายนะครับ โหดมาก อ่ะ ยิงหน่อย ยิงหน่อย อ่ะ ยิงแล้ว โอ้โห หายอยู่นะ หรือว่าบากิยิงไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ ผมมองไม่ทันนะครับ ส่วนมากเขาจะออกแต่ skill หนึ่งอย่างเดียวดูดิ ออกแบบ skill รัวๆ skill หนึ่งมันไม่ออกยิงเลย อ่ะ ยิงเข้าไปแล้ว อ่า มีติด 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 มีติดกล้องไหม มีติดกล้องไหม อ่า ติดอยู่นะครับ นี่เป็นกล้องนะครับ อ่ะ พอจะติดอยู่นะ แต่แบบติดปุ๊บยิงตายปั๊บได้ไหมอ่ะ อ่า เขาไม่ไหวเขาก็พัดมานะครับ ตอนนี้ทีมผมกำลังจะสมดุลนะครับ ก็หาตัวก๊อปปี้มาอย่างเดียวเลย โอเค โอ้โหโคนี่ โคนี่ก็โหดเกิน อ่า ไก่เขายืนได้เยอะมากดูดิ เราไม่มีตัวตีไก่นะครับ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวอันเชนเราแบกเอง อันเชนบอก อาตัวนี้แบบมาเป็นขโยงเลยนะครับ โอ้โห ข้อดีของมันก็ปล่อยตัวได้เร็วนะครับเนี่ย แล้วก็ตัดแร่ด้วย อ่ะ ก็มีข้อดีข้อเสียไปไปตามกันบ้างนะครับ อาจจะเป็น damage สะสมก็ได้นะตัวนี้ อ่ะ ก็ว่ากันอีกทีนะครับ ส่วนผมก็ชอบอยู่นะ ชอบแบบที่มันปล่อยตัวออกมาได้เร็วนะครับ <laughs> มันแบบเออ มันแบบมันโหดดีนะสำหรับผมคิดนะครับ ตัดแร่อีกด้วย ถ้าปล่อยเยอะๆเนี่ยบอกเลยว่า นรกชัดๆเลยนะครับ อ่ะ ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ให้ทุกคนโหวตกันนะว่าให้กี่คะแนนนะครับ กับรีวิวครั้งนี้นะครับ อ่ะสำหรับผมให้คะแนนของตัวนี้ก็จะประมาณให้แปดคะแนนไปก่อนนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมมันก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็ปล่อยตัวได้เร็วด้วย มันเป็นกับเกียร์ด้วยแหละครับ เกียร์แบบมันค่าสูงนะครับ อ่ะ ผมให้แปดคะแนนนะตัวนี้นะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็กดติดตามผมเยอะๆด้วย ใกล้จะถึงหนึ่งร้อยซับตะไคร้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวน้องเห็ดด้วยนะครับ กับใส่เกียร์โซลูกตุ้มของอิโซนะครับ โอเค ก็ติดตามชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ